ครับก็ต้องขอ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอขอโทษจิตอาสาทุกท่านนะครับเนื่องจากว่าลุงอ๊อดเนี่ยเคยจัดกิจกรรม จิตงานเลี้ยงจิตอาสาหรือวันเกิดลุงอ๊อดเนี่ยเจ็ดปีไม่เคยหยุดเลยจะหยุดอยู่ปีเดียวก็คือปีที่มีโควิดระบาด นะครับแล้วก็ไม่หยุดมีปีนี้นะครับตั้งใจว่าจะหยุดพักทั้งหนึ่งปีเพราะว่าอยู่ระหว่างการตกแต่งบ้านหลายอย่างรื้อบ้านทำบ้านใหม่หมด แต่เผอิญทีมจิตอาสาทางคุณหน่อยทางคุณพี่เตือนแล้วก็ นี่นี่นี่ไม่ยอม คุณหนึ่งก็ไม่ยอม จะต้องจัดงานให้ได้วันเกิดทำไงได้เขาบอกว่าเขาจะต้องตอบแทนให้สาสมอยากมาเลี้ยงวันเกิดเขาดีนักเขาก็เลยอยากจะตอบแทนก็เลยอ่ะจัดก็อยากเลย นึกกระทันหันนะไม่ได้บอกพวกท่านดรแหวนทองเอ่อท่านผอ อะไรนะเจอเจอเสิร์ชนะผอเจอ ดรแหวนทองโอ้ยใครต่อใครเยอะเลยที่มันยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์
อาจารย์เสถียรดรเสถียร
อาจารย์เสถียรใครต่อใครเขาต้องขออภัยว่า ลุงมันกระทันหันจริงๆเพราะว่ากะจะไม่ได้จัดแต่พอมาจัดกระทันนึกถึงนี่บุคคลคนนี้เลยก็เลยอยากจะมาตอบแทนเขาบ้างเขาให้เรามาต้องหกเจ็ดปีแล้วอยากจะตอบแทนท่านบ้างก็เลยพวกเราเอามากันใหญ่พอรู้ว่ามาที่นี่นะเป็นสิ่งที่มีความทรงจำเก่าๆก็เลยมากันเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณและต้องขอขอโทษทีมงานจิตอาสาที่เห็นวีโอนี้ด้วยครับก็ต้องขอขอโทษว่ามันกระทันหันจริงๆปีหน้าฮะรับประกันได้ปีหน้าจะเออยิ่งใหญ่นะอาจารย์ต้อมนะ ก็ขอขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับและท่านนี้คือผู้อำนวยรองผู้อำนวยการ
Happy birthday Happy birthday to you อ้าวเครื่องไหนวะ ไหนอ่ะ
เอาเล
อ้าว
ย
ฮัลโหล
อะยังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไปลองเต้นเต้นสดไปเลย สอง ไอโช
เฮ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สิ่งประเสริฐต้องหวังตั้งใจ
อ่ะอ่ะ
ให้ได้ดังดังฝันไฟ
โอ้โอ้
จิตใจทุกวันทุกคืนให้นำทองเงินทองยศศักดิ์
โอ้โอ้
ให้คนรักมากมีดาดดินมั่งสิบ้าง ตั้งใจยังเรื่องชมลือ อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ดีใจครับที่รู้จักคุณออสมาได้หกเจ็ดปีแล้วตั้งแต่เจ็ดปีกว่าตั้งแต่มาเริ่มเริ่มอยู่ที่นี่ตั้งแต่เข้ามาก็ได้เจอคนนี้เลย
เจ็ดปีกว่า
เป็นชุดแรกคุณออสคนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็จำได้ทุกปีก็ได้ไปอวยพรวันเกิดด้วยกันมาตลอดก็เห็นถึงเห็นถึงความรักของเอ่อ พี่น้องศาลายาเนี่ยที่ต่อคุณออสนะทุกคนก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเพิ่งมีปีนี้ที่บอกว่าคุณออสไม่จัดงานที่บ้าน
ครับ
แต่ก็ยังมีคนมาจัดให้จนได้ในวันนี้ <laughs> ที่นี่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีคนที่มีหัวใจที่รักคนอื่นมีหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือคนที่ต้องการ ขาดแคลนขัดสนทุกอย่างเนี่ยคุณออสก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่มีหัวใจแบบนั้นซึ่งเราก็มีหัวใจเดียวกันเราก็ได้ทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาในในวันเกิดปีนี้นะฮะก็อีกครั้งหนึ่งที่จะขออวยพรให้คุณออสได้ เจริญเติบโตก้าวหน้าในทุกช่องทางที่คุณออสได้ทำกิจการอยู่นะครับขอพระเจ้าได้อวยพร ทรงนำให้การเกิดผลดีในทุกสิ่งนะครับขอพระคุณความรักของพระเจ้าได้เต็มล้นอย่างเกินขนาดในชีวิตขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นพรกับผู้คนมากมายต่อไป ขอบคุณครับเจ้าอวยพรครับครับ ครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่ปุ้นมาเที่ยวนะฮะอยู่ที่ร้านเดอะแรบบิทศาลายานะฮะเรามางานอะไรครับวันนี้
มาวันเกิดลุงอ๊อดค่ะ
วันเกิดลุงออส
ที่เดอะแรบบิทคาเฟ่ศาลายาค่ะ
เย้
เย้
และนี่คือเจ้าของร้าน
เฮ้
เย้
พี่อุ๋ยครับพี่อุ๋ยเจ้าของร้าน
แล้วข้างหลังคือเจ้าของร้านตัวจริง
เย้
ตัวตัวจริง ตัวจริงกว่า
วันนี้อาหารอร่อยไหมครับทุกคน
อาหารอร่อยค่ะ
อาหารอร่อยบรรยากาศดี
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ก็เชิญชวนเชิญชวนมาเที่ยวที่แรบบิทคาเฟ่
บริการเร็ว
มาเที่ยวที่แรบบิทคาเฟ่เรานะคะ แล้วก็มีนมัสการนะคะสำหรับพี่น้องชาวคริสต์นะคะของเรานะคะ
เบอร์โทร
ทุกๆวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์บ่ายสาม
บ่ายสามโมงนะคะ
บ่ายสาม
จะมีนมัสการนะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ บอกเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามสองสี่
สามสองสี่
เก้าหกเจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะ
เก้าหกเจ็ดศูนย์ครับ โทรมานะครับ
เย
รับประกันได้
้
พี่ปุ้นว่าไงคะพี่ปุ้นพี่ปุ้นพาเที่ยวโอเคไหม
นะ ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอที่พี่ปุ้นมาเที่ยวก็เดี๋ยวช่วยโปรโมทร้านนี้ให้ด้วยนะครับ
เย้
ได้
คนทำดีต้องได้รับการสนับสนุนนะครั
เย
บ
้
เจ้าของเพจคุณปู
โอเค
อ่า
ปิดเลยครับ
Happy birthday
Happy birthday to you
อ่ะเครื่องไหนวะ
อันไหนอ่ะ
อะไร
ฮัลโหล
เอายังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาลองเครื่องตุ้นสดไปเลย
สามสี่
ให้โชคดี
โยโย โยโย่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Day to you
โชคดีสุขสีวันเกิ
เออเออ
ด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ
อ่ะอ่ะ
ให้ได้ดังดังฝันใฝ่
โอ้โอ้
จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
ทุกคืน โอ้โอ้
ให้คนรักมากมีดาษดื่นทำสิ่งใดชื่อเรื่องราบรื่น
โอ้โอ้
อายุยืนปลอดโรค
ปลอดภัยเอ้ยเอ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. เย้ หวานมันอร่อยมากครับ คือคืออร่อยขึ้นจมูกเลยอ่ะ รสชาติมันหอมอร่อย อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ต้องชิมมันนั้นต่อ อ่า อืม เอออ้าวมัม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 โอ้ยมาอร่อยจริงนะ เรียนเรียนเชิญอาจารย์ต้อม อยากให้พี่ปุ้มด้วยพี่ปุ้มอืม
ได้ครับขอบคุณครับ
พี่ปุ้มพี่ปุ้มปุ้ม
เอาอย่างไรพี่พ่ออ่า
เออ เฮ้ยอันอันนี้ต้องชิมอันนี้ด้วย เออโอ้ยสุดยอด
นี่นี่เนื้อแน่นนี่อันนี้
ที่หนึ่งคนนิดนึงทางโน้นนิดนึง
อ่า
อันนี้
คือ
นิดเดียวนิดเดียว
นี่นี่
คือในหนึ่งจานเนี่ยใส่ทั้งสามอย่างเลยเฮ้ยอันนี้ก็อร่อยมากเลยเนี่ย ก็เป็นคนหน้าตาดีเลยเอามาให้เราเนี่ย
พี่ปุ้ยเลยสวยทั้งนั้นเลย
เออตอนนั้นเลยใช่ไหมโอ้ย อ่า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  อ่าวันนี้โอ้โหต้องให้ชิมทุกอย่าง
พี่โทษนะ
อืมอืมอืมอ่าอันนี้บ้างลองนี้บ้าง
มากินกับพี่
ช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่
อืมเอออันนี้หอมอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งแบบ
นะคนละสไตล์
เอาเปล่า
อันนี้ฝรั่งเศสอันนี้ยูนาน
อ๋อได้กินไปแล้วนะโอ้โหอยู่นะ
อันนั้นรสชาติสเปน
อยู่นานหรืออยู่นาน อ้าวไหนเอามา
อันนี้มองโก อันนี้อิสราเอล
เออจับไว้เอออย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่มีรสชาติเขมรเลยนะ
กินไหมกินไหม
อือหือ
แบ่งแบ่งกันบ้างก็ได้หนูไม่ต้อง
อ้าวโอ้ย สุดยอด
ใครยังไม่ได้คะพี่
อื
อุ้ยได้ยัง
ม
มา
อันนี้อีกหน่อยไปเลยหนูเออ